ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เทคโนโลยียานยนต์และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโลกของรถยนต์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถ อี วี หรือสายซิ่งที่หลงใหลในความเร็ว ที่นี่คือที่ที่คุณควรติดตาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตของเรา วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถ SUV ไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง BYD Atto สาม รถรุ่นนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยฟีเจอร์อัจฉริยะและสมรรถนะที่น่าประทับใจแต่คำถามคือมันดีพอสำหรับคุณหรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียด เพียงแค่แรกเห็น BYD Atto สาม สองพันยี่สิบห้า ก็ดูเหมือนรถจากอนาคตด้านหน้ามีการออกแบบที่เรียบง่าย ไม่มีกระจังหน้าเหมือนรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมดูดุดันและสปอร์ตมากขึ้นเส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้มีความลื่นไหล เพิ่มทั้งความสวยงามและลดแรงต้านลมเพื่อประหยัดพลังงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพการขับขี่ ด้านหลังของรถมาพร้อมกับไฟท้ายเลดแบบพาดยาวทั่วทั้งฝาท้ายให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัย สปอยเลอร์หลังและตัวเลือกสีแบบทูโทนช่วยเพิ่มความสปอร์ต ไม่ว่าคุณจะขับอยู่ในเมืองหรือบนทางหลวง Atto สาม ก็ยังคงเป็นรถที่โดดเด่นสะดุดตา แต่ไม่ใช่แค่ดีไซน์เท่านั้นที่น่าสนใจ เมื่อคุณก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร บี วาย ดี ได้ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ไปอีกขั้น ภายในมีความกว้างขวางหรูหราและอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย วัสดุภายในเป็นแบบสัมผัสนุ่มดีไซน์การออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ Atto สาม คือหน้าจอสัมผัสแบบหมุนได้ที่เป็นเอกลักษณ์ของ บี วาย ดี และในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้หน้าจอมีการตอบสนองที่เร็วขึ้น รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียง เอ ไอ ที่พัฒนาให้ฉลาดขึ้นคุณสามารถใช้คำสั่งเสียงเพื่อควบคุมระบบนำทาง เปิดเพลงหรือปรับอุณหภูมิได้ง่ายง่ายอินเทอร์เฟซใช้งานง่าย และสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ แผงหน้าปัดดิจิทัลที่อยู่หลังพวงมาลัยแสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน และยังมี Head Up Display ที่ช่วยให้คุณสามารถดูข้อมูลการขับขี่โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบมาให้ใช้งานสะดวก สามารถควบคุมโหมดการขับขี่ปรับระดับเสียงและเรียกใช้งานระบบสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างง่ายดาย เมื่อพูดถึงเรื่องความสะดวกสบาย ที่นั่งของ Atto สาม ถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี เบาะรองรับแผ่นหลังได้ดีเยี่ยม ทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องง่าย เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางให้พื้นที่วางขาและศีรษะที่เพียงพอแม้สำหรับผู้โดยสารที่ตัวสูง หลังคาพาโนรามิกซันรูฟช่วยเพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสาร และระบบไฟ ambient light ช่วยสร้างบรรยากาศให้เหมาะกับทุกการเดินทาง ในเรื่องของสมรรถนะ BYD Atto สาม สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ Blade แบตเตอรี่ที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในด้านความปลอดภัยความทนทานและระยะทางขับขี่รุ่นมอเตอร์เดี่ยวให้การเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดพลังงาน เหมาะกับการขับขี่ในเมืองแต่ถ้าคุณต้องการพละกำลังที่มากขึ้น รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dual Motor เอ ดับเบิลยู ดี จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจขึ้น โดยเฉพาะเมื่อขับบนทางหลวงหรือถนนคดเคี้ยว Atto สาม ใหม่ให้ระยะทางขับขี่สูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ทำให้หมดกังวลเรื่องระยะทางและเมื่อถึงเวลาต้องชาร์จระบบชาร์จเร็วสามารถเติมพลังจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาทีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลและใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วนการชาร์จที่บ้านก็สะดวกขึ้นด้วยอุปกรณ์ชาร์จแบบติดผนังที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ด้านระบบความปลอดภัย Atto สาม มีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert และ Automatic Emergency Braking ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ได้รับการพัฒนาใหม่ช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ในที่แคบเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ BYD ยังเพิ่มระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ Over the Air ทำให้คุณสามารถรับฟีเจอร์ใหม่ๆได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตระบบ Infotainment การปรับปรุงประสิทธิภาพแบตเตอรี่ หรือการพัฒนาเทคโนโลยีช่วยขับขี่ Atto สาม ยังให้พื้นที่เก็บของที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง ทั้งพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่สามารถขยายเพิ่มเมื่อพับเบาะหลัง และช่องเก็บของภายในห้องโดยสาร เช่นช่องเก็บของที่ประตูคอนโซลกลางที่มีแท่นชาร์จไร้สาย และที่วางแก้วน้ำ คำถามสุดท้ายคือ BYD Atto สาม สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับคุณหรือไม่ หากคุณกำลังมองหา SUV ไฟฟ้าที่มีดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้า และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งาน Atto สาม อาจเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบด้วยระยะทางขับขี่ที่ยาวขึ้น ระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้า และการออกแบบที่โดดเด่นทำให้มันเป็นหนึ่งใน อี วี ที่คุ้มค่าที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า คุณคิดอย่างไรกับ BYD Atto สาม สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณกำลังพิจารณารถคันนี้ หรือมีความคิดเห็น ใดๆคอมเมนต์บอกเราได้เลย และถ้าคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ จาก DRIVE Culture ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า